ให้เสียงภาษาไทยโดย BonnieKung
ท่ามกลางการสังหาร ข้าเบ่งบานเหมือนดอกไม้ยามรุ่งสาง การแสดงของเราเริ่มขึ้นแล้ว เวทีถูกจัดเตรียมไว้แล้ว เวทีนั้นอยู่ภายใต้ความสามารถของข้า แต่ข้าจะเพิ่มมันให้สูงขึ้นไปอีก ข้าจะส่งพวกมันไปเจอกับการแสดงโอเปร่าแห่งความตาย และตอนนี้การปิดฉากได้เริ่มขึ้นแล้ว เจ้าจะต้องงดงาม เจ้าจะต้องเป็นบทกวี ดูการเต้นของหุ่นเชิดของข้าซะ นี่คือการรับเสียงปรบมือของเจ้า ศิลปะนั้นคุ้มค่ากับความเจ็บปวด ข้าจะทำให้เจ้าโด่งดัง ความสวยงามคือความเจ็บปวด ยิ้มสิทุกคน ยิ้ม แต่ละกระสุนคือบทเพลง แต่ละกระสุนจะเป็นการเต้นรำ องค์ประกอบนี้ต้องการอะไรเพิ่มสักอย่าง ความสมดุลช่างน่าเบื่อ เราจะมาเต้นด้วยกันไหม มันไม่มีบทละครไหนอยู่ในการตายที่สงบสุขหรอก ข้าน่าจะไม่พลาดการแสดงของเจ้า การแสดงไม่มีวันจบลง ฉากจบนั้นสำคัญสำหรับทุกๆอย่าง